ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสำเนียง
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำเลียงค่ะ
สำเรียง
สำเลียงสำเรียงขอ
สำเลียงอ่อนมีค่ะ
โอเค ขออภัยด้วย
ที่คุณสมนึกไปผ่าก้นมาใช่ไหมเขาเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
ทำไมเรากลัวว่าเขาจะเป็นมะเร็งก็เลยโทรมาถาม
เขา
อือฮะ
ค่ะ ก็คือแบบ ฝีที่ข้างข้างก้นนะคะมันโผล่เป็นเม็ดเม็ดเท่าลูกมะนาวอย่างเงี้ยค่ะมันจะขึ้น
โอ้ใหญ่มากนะ
ข้าง
ค่ะแล้วทีนี้มันก็เวลามันโตขึ้นมา
ก้นซ้ายก้นขวา ก้นซ้ายก้นขวา
ค่ะ ข้างขวาค่ะ
วะ ข้างขวา
ข้างขวาอาจารย์
ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะต่อค่ะ
แล้วไงบ้าง
ก็ประมาณพอผ่าไปเสร็จพอก็คว้านเอาหนองเอาอะไรออกให้หมดแล้ว ประมาณสัก3 เดือนนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วก็ต้องไปคว้านออกใหม่อีกค่ะ
อือฮะ
แล้วหมอบอกเป็นอะไรอ่ะ
ไม่บอกค่ะก็บอกแต่เป็นฝีค่ะแล้วก็เวลาเป็นก็ทำแผลให้ค่ะ
อ้าว เหมือนมะเร็งเลยเนาะ แล้วมันยังไม่ได้ลามไปที่อื่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ อยู่ตรงซอกก้นนะคะตรงข้างข้างรูทวาร
เดี๋ยว ลิปสีดวงเปล่า
ตอนแรกไปหาอีกโรงพยาบาลแรกเขาให้ยาเหน็บเขาบอกเป็นริดสีดวงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาไม่ผ่าให้สักทีไม่มีคิวก็ย้ายโรงพยาบาลย้ายโรงพยาบาลทีนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ริดสีดวงเขาบอกเป็นฝีค่ะ
ค่ะ เป็นฝี เท่าลูกมะนาวก็ใหญ่นะ
ค่ะ
แป๊บนึง
อาจารย์
เขา
นะเดี๋ยว
บังเอิญเนี่ยเขาเพิ่งจะผ่าได้3 วันแล้วก็หมอให้หยุดตอนนี้ไปต่างจังหวัดอะค่ะ
นี่ผ่ากี่ครั้งแล้วคะ
ก็เลยส่งมาให้ส่งมาถามอาจารย์ว่าเคยโทรหาอาจารย์แล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นผมทายไปว่าอะไรอ่ะ
อ๋อตอนนั้นไม่ตอนนั้นเรื่องของตัวเองค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ่า
เดี๋ยวเอาชื่อคุณสมนึกมาดูใหม่อีกรอบ
ขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตเขียนใหม่
ค่ะ
อ่ะมันหายไปแล้ว
อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นค่ะอาจารย์
เออเนี่ยเดี๋ยวเพลงแบบนึงนะสมุทรปราการใช่ไหม
ค่ะ
คือ ต้องถามคุณสมนึกอะครับว่าเคยฆ่าปูหรือเปล่าเขาจำได้หรือเปล่า มันเห็นเป็นปู
โอ้ เหรอคะ เขาค่าเยอะมากเลยหลายอย่าง
อ้าว ทำอาชีพอะไรขออนุญาตถาม
มี มีปูมีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวกับสัตว์ คุณสมนึกชอบกินส้มตำปูดองไหม
ก็เขาก็กินค่ะ
มัน มีกรรมกับปูจริงๆแต่ว่ามันน่าจะฆ่าเองไม่น่า
ค่ะ
ยังไงจะเป็นปูอ๋อ
จะไปสั่ง เหมือนเป็นๆแล้วจับมาดองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเห็นปู
อ๋อ ปูเคยค่ะปูทะเลที่เขามัดน่ะ
ปูดอง
ที่เขามัดขามันนะคะ
อ่ะ แล้วเขาไปฆ่ายังไง
เขาก็ใส่หม้อไอ้ใส่ซึ้งนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึ่ง นึ่ง อาจารย์วางเลยนึ่ง
ก่อกรรมเช้าได้รับผลกรรมตอนเย็น
แล้วก็ ใช่อ๋อแล้วใช่แล้วปูม้า
ให้โลก
อาจารย์
เมื่อก่อนนี้เขา
ได้เห็นฮะ
จะชอบกินผัดปูม้าค่ะ
แสดงว่าเขาเป็นคนชอบทานปูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคือเขาเป็นคนลงมือทำเองใช่ไหม
ฆ่าสัตว์อะไรเงี้ย
ค่ะก็
ฆ่าเอง
เขาชอบทำกับข้าวค่ะ
อ๋อเขาทำกับข้าวทำกับข้าว อ๋ออาจารย์นี่ไง
โอ้ยเห็นไหมล่ะมันก็เลยมาเอาสอยเอาก้นคุณไปนี่ไง ฮะ
ค่ะ
นี่ทำยังไงอาจารย์
เพราะมันมองไปชื่อคุณสมนึกอ่อนมีคือตอนแรกถ้าคุณไม่โทรมาตอนแรกที่ผมชื่อเพ่งชื่อไปเนี่ยมันไม่มีภาพอะไร
ค่ะอาจารย์
พอมันไม่มีภาพอะไรผมรู้แล้วเจ้ากรรมนายเวรปิด
ค่ะ
อือหือไม่ให้เห็น
พอเจ้ากรรมนายเวรปิดไม่ให้เห็น ก็เลยอยากจะได้ยินเสียงตอนแรกนึกว่าคุณจะได้คุยกับคุณสมนึกเอง
ค่ะ
ก็แต่แฟนมันสื่อถึงกันได้ไงคนเป็นแฟน
ค่ะ
สามีภรรยาค่ะ
แต่มันเห็นเป็นภาพปูตัวใหญ่ใหญ่มากแล้วก็ตอนแรกนึกว่าปูดองที่ไหนเป็นปูทะเลเลยใช่ไหม
อื ม ไม่ใช่ปูทะเล
แล้วก็เห็นกล้ามอย่างเงี้ย
แก้มใหญ่
แสดงว่ากล้ามมันมางับก้นคุณอยู่อะ
ๆค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็นั่นแหละครับคือเขาก็รักชีวิตของเขาถึงจะเป็นอาหารถึงจะอร่อยดีนะแต่ว่ามันก็เป็นกรรมอยู่ดี
อืม
ค่ะ
นะครับก็ยังไงแล้วคุณสมนึกนี่ฟังเขาฟังอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อฟังค่ะ
ฟังอยู่แล้วทำไมเขาไม่คุยเองอะ
อ๋อคุณสำนึกเข้าไปต่างจังหวัดค่ะตอน
หมาย
อ้าวแล้ว
นี้อยู่ที่บ้านเป็นคนส่งไว้ให้อะค่ะ
คุณสมนึกไปต่างจังหวัดนี่คุณสำเรียงอยู่
อ้าวแล้วเกิดเขา
เพราะว่าเขาอยากคุยกับอาจารย์แต่เขาแบบไม่มีโอกาสค่ะวัน
แล้ว เขาได้ฟังอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เขาไม่ได้ฟังค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปถ่ายทอดเนี่ย
ไม่ คือเขาบอกว่ากรรมแก้ได้ถ้าเขาสำนึกถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟังถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟังเขาจะไม่มีการสำนึกไงเขา จะขออโหสิกรรมไม่ได้
ค่ะอาจารย์
ถ้ายังไงก็ลองถ่ายทอดให้ดูแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่านะปกติเขาเชื่อเรื่องกรรมไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนนี้เขาจะไม่เชื่อแต่เปิดให้ดูอาจารย์แบงค์หลายครั้งแล้ว
อ๋อ
เออ
เขาอยากติดต่ออาจารย์
ดีแล้วนะ
ตอนนี้เขาเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มอะไร
เริ่มเริ่มเริ่มอยากดูกับอาจารย์แบงค์อะค่ะก็ชอบ
เริ่มเชื่อเรื่องกรรมใช่ไหม
อืม
มาก
นึกว่าเริ่มโกรธอาจารย์แบงค์แล้ว
ไม่ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะไม่เชื่อว่าเวลาเปิดดูทีวีรายการดูดวงอะไรเงี้ยเขาจะไม่
ไม่ใช่
อืม
เขาจะด่าเขาจะว่า
อ๋อเหรอ
พอมาดูอาจารย์แบงค์นั่งรายการวันพุธแล้วก็วันเสาร์อะไรเงี้ยจะดูเงี้ยเขาบอกว่า
อ๋อวันพุธอีกช่องหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ลองทำบุญให้คุณปูเขานะแล้วก็คือเราก็มีสัตว์อื่นๆอีกมีหนูมีอะไรอีกอะ
ค่ะ
ที่ทำแบบเมื่อกี้ที่บอกมา
ใช่
อะไรอะทั้งหมดอะคือให้เขา list รายชื่อวิธีการให้ list รายชื่อให้หมด list ให้เขาจำตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
ค่ะ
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 มันเยอะขนาดไหนหมูหมากาไก่นกหมาแมวอะไรทั้งหลายก็เขียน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 เวลากดน้ำจะได้ไม่เวลากดน้ำจะ
ใช่
ที่เดียว
ไม่ลืมไงมันจะได้อ่านกดน้ำเสร็จก็อ่านไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีรายชื่อพวกนี้อยู่ในมือนะมัน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เวลากดน้ำแล้วมันลืมเว้ยเฮ้ยมันอะไรก่อนวะ
จะจำไม่ได้อ่ะ ค่ะอาจารย์อือหือ
มันจะระดับความคิดไม่ทันให้คุณระดับความคิดในกระดาษก่อนนะคุณสำนึกให้คุณสำเรียงไปบอกคุณสำนึกให้ระดับความคิดใน
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
กระดาษก่อนเวลาทำบุญแล้วก็กรวดน้ำเนี่ยมันจะได้อ่านตามนี้เลยไงกรวดน้ำแล้วก็มีรายชื่อสัตว์ทั้งหมดให้เอาแต่สัตว์พอ
ค่ะ
นะก็บอกไปแล้วก็ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ที่ก้นของข้าพเจ้าเดี๋ยวให้มันไปเกิดขอให้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย
ค่ะ
ให้ทำบุญบ่อยๆแล้วก็ถ้าไม่รู้เขาปฏิบัติธรรมหรือเปล่าให้เขาเริ่มด้วยนะครับถ้าไม่เริ่มเดี๋ยวเป็นมะเร็งกลัวจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโรคภายในช่องท้องอีก นะไม่รู้เขาปวดท้องปวดตับบ้างหรือเปล่า
ค่ะ เมื่อก่อนเขาก็เคยถ่ายเป็นเลือดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ นั่นน่ะ มันเป็นกรรมเกี่ยวกันฆ่ามันจะมาคว้านหมดอะคว้านให้เป็นมะเร็งให้
อื ม
ค่ะ
เป็นซีสต์ให้เป็นแบบตับไตไส้พุงจะกินจะ
คือมีปัญหาเรื่องภายใน
เดี๋ยว
ใช่เพราะว่าเขาจะกินเหล้าไม่ได้กินเหล้าแล้วก็จะถ่ายเป็นเลือดอะไรค่ะ
ดีแล้ว ถ้ากินเหล้ามันก็ก่อกรรมก็กินเหล้าไม่ได้ก็ดีแล้วไง
โอ้
ก็ดีแล้วมันจะไม่ต้องก่อกรรมเพิ่ม
ค่ะอาจารย์
นะครับ
นะไปบอกเนาะคุณสำเรียงเนาะ
ไปบอกแต่ว่าคือถ้าเกิดเขาไม่มาดูเองเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะหาว่าเดี๋ยวคุณสำเรียงโม้อีกเพราะเขาไม่ได้ฟังจากอาจารย์แบงค์พูดเองเขาอาจจะไม่เชื่อว่าใครดูให้อะไรอย่างนี้เปล่านะถึง
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อเพราะ
เสียดายที่เขาไม่ดูเอง
โอ้เนาะ
กลัวเขาจะทำตามไม่ถูก
เสียดายค่ะเพราะว่าก็ไปเพชรบูรณ์นะคะ
โอ้ นะ
แต่ก็
เรามีรีรันด้วยนะรายการมีป่ะคะ
เดี๋ยว
ตอนกี่โมงเดี๋ยวเราบอกให้
ถ้า rerun คืนนี้เลยก็ 2:30
ตอนตี 2:30อ๋อ
ถ้า rerun ตอน 2:30 ให้เขาเปิดดูตอน 2:30ฮะ
ค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
เออ
ยังไงก็บอกฝากบอกด้วยนะคะคุณสำเรียงเนาะ
ค่ะค่ะ
ใช่วิญญาณปูมันจะอาฆาตนะ
ค่ะนะคะ
มันลงกล้าม
อาจารย์คะแล้วยังจะ
เออ
มางับ
สร้างพระพิฆเนศอยู่ป่ะคะเนี่ย
โอ้ยสร้างอยู่ยังไม่เสร็จสักทีเพราะว่าบ้านช่างโดนน้ำท่วมอยู่ก็เลยต้อง
ค่ะ รอนิดนึง
<laughs> รอนิดนึงแต่สร้างอยู่
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
รอช่างบูรณะบ้านกัน
อือหือ
แล้วก็สร้างอยู่ถึงทำไมถามงี้ทำไมไปทำแท้งมาเหรอ
อยาก ฮะ
ไม่ใช่ก็องค์แรกก็
ไม่อยากจะร่วม
<laughs>
องค์แรก
บุญหรือเปล่า
องค์แรกสร้างไปแล้วร่วมไปแล้วจะที่
นึกว่า อ๋อขอบคุณนะเดี๋ยว นึ
อ๋อ
เห็นดูรายการ
กว่าถามงี้จะร่วมสร้างนึกว่าไปทำแท้งมา
ค่ะอื
เพราะว่าเกี่ยวกับอุ้ม
มาติดตาม
ม
เด็กไง
อาจารย์ตลอดเลยอะค่ะ
ขอบคุณมากคือคนที่ไม่ได้ทำแท้งมาก็ร่วมสร้างได้
ค่ะ ใช่มัน
นะก็ร่วมสร้างได้
เหมือนร่วมทำบุญกันนะอาจารย์เนาะ
ก็ขอเคสคุณพี่สมนึกอ่อนมีเนี่ยนะเอ่ยชื่อนามสกุลเนี่ยคงไม่โกรธผมนะถ้าเกิดผม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่ยชื่อนามสกุลสมนึกอ่อนมี มันเหมือนเป็นการเอาเขามาแฉพอเขามาแฉเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เขาหายไง
ค่ะดี
มันเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
ขึ้น
เมื่อกี้ได้ฟังตั้งแต่ต้นรายการใช่ไหม
ค่ะ
ที่บอกว่า
อ๋อได้ฟังค่ะ
อืม
ที่บอกว่าใครมีกรรมอะไรแล้วผมเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลออกทางอากาศเนี่ย
อืม
อย่าเขินอายนะ มันจะทำให้คุณหายมันเป็นวิธีการ
อืม
เบาขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อนุโมทนานะเหมือนแม่ชีทศพรน่ะที่เรามีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็นั
ค่ะ อื อ่
งแฉกันให้ท่ามกลางหมู่ปริญญาติทั้งหลายมันก็จะทำให้เขาหายไงแล้วทุกคนก็สาธุพร้อมกันให้เขาสาธุพร้อมกันให้เขาหายอันนี้เป็นวิธี
เห็นเลยอ่าค่ะ อืม หายหาย
ของแม่ชีทศพรที่ทำให้แบบเหมือนเอาเรื่องราวมาเป็นวิทยาทานให้กับเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก
ค่ะ อือ คนอื่นธรรมทาน
แล้วได้ ดูกรรมคนหนึ่งแต่ว่าได้เป็นหลายสิบคนหลายร้อยคนก็จะทำให้หายก็ขอให้คุณสำนึกอ่อนมีหายนะได้บุญที่
ค่ะ อือหือ
คุณภรรยาอยากจะช่วยด้วยก็ขอเขาหายอย่าได้ไปลามไปที่อื่นนะครับขอให้วิญญาณปูนะอโหสิกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ให้นะครับ
ค่ะนะคะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับ
มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ มาละค่ะนะเอ้าอาจารย์แล้วถ้าเป็น
ฮะ
คนชอบกินปูแต่ไม่ได้ทำเองอะอาจารย์ไปสั่งอย่างเงี้ย
มัน ไม่ถ้าสั่งก็บาปไงแต่ว่าถ้าเกิดมันมาแบบพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ารู้อย่าเห็นว่าเขาฆ่าให้เราอย่าไปชี้เลือก พวกที่ชี้เลือกไม่ได้ฆ่าเองก็ถือว่าบาป
อ๋อ บาปเหมือนกันแต่ถ้านั่งโต๊ะสั่งก็ว่าไปอย่างนั้น
บาปเหมือนกันใช่ แล้วก็อย่ายินดีกับการตายของสัตว์มันมีเคสนี้นะอย่ายินดีกับการตายของสัตว์
อืม ทำไมอาจารย์
ที่เขาไปฆ่ามาให้เรากินอย่างเช่นคือมันจะมีเคสนึงอ่ะใน
ล้มวัวล้มควายอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ไม่ เอาเป็นปลาก็พอวัวควายมันใหญ่ไปหมายถึง
ค่ะ
มีเคสหนึ่งวันนี้เลยที่มาดูเนี่ยผมบอกว่าพี่มีปัญหาช่องปากหรือเปล่าเขาก็บอกมีจริงเพิ่งไปฝ่าฟันคุดหรือเป็นอะไรเกี่ยวช่องปากเป็นเริมเป็นอะไรที่ช่องปากเยอะมาก
ค่ะอาจารย์
ผมเห็นตะขออะ
อือฮึเกี่ยว
ตะขอแล้วก็ตกปลา เขาบอกหนูไม่ได้ตกนะไม่ได้ตกไม่ได้ผมบอกมันชาตินี้วันนึกดูดีๆสิมันชาตินี้บอกเขาไม่ได้ตกจริงๆแต่ผมเอ๊ะผมดูไปดูมาไอ้คนตกเป็นผู้ชายเว้ยแต่คนมาดูเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม ผู้หญิง
บอกเอ๊ะถ้างั้นไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นผู้ชายแล้วมีพี่น้องที่ตกปลาไหมเขาบอกมีพี่ชาย
ชอบตกปลา อ้าว
เนี่ยตกปลาแล้วบอกอ้าวพี่ชายตกแล้วมันมาโดนปากหนูทำไมปากพี่ชายยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยแล้วมาโดนปากน้อง
อือฮะ อือฮึ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์หรือเปล่าอาจารย์
คือแปลกมากพี่ชายตก
แต่น้องเป็น
แล้วแต่ผมเห็นตะขอตกปลาที่ปากน้องอ่ะทำไมคือเขาเรียกเป็นทายาทกรรมแล้วก็ผมก็เลยบอกว่าแล้วตอนที่พี่ตกมาได้เนี่ยตกมาเป็นถังๆเลยใช่ไหมแล้วเราไปยืนตบมือด้วยใช่ไหม
อืม อ๋อ
ตบมือที่พี่ตบได้ที่พี่ตกมาได้อ่ะ
ยินดีกับการกระทำของเขาเก่งจัง
มันแบบ ยินดีโอ้ยพี่ตก เขาบอกเออจริงตอนนั้นเขาเด็กๆไงเขาไปยืนตบมือแบบไปยืนดีใจอุ้ยตัวใหญ่จังเลย พัดเลยพี่
อ๋อ
<laughs> หรืออะไรเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คือเขาไม่ได้ตกเองแต่ว่าไปยินดีไปตบมือไปแสดงความยินดีเหมือนกับว่าที่ในการกระทำความ
แบบนี้ของเขา
กรรมของเขาอะนะครับจะบอกความเลวก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้เลวอะไรเพราะมันเป็นกรรมนะ
ถ้างั้นหนูมีคำถามอาจารย์มันจะมีบางกรณีที่มักจะมีคนพูดเหมือนกันว่าการตกปลาบางทีเนี่ยตกมาเพื่อเป็นอาหาร
ว่า เออเออเออ
และตกมาเพื่อความสนุกกรรมจะต่างกันไหม
โอ้ เออ
อ๋อจริงนะบางคนนี่เขาตกมาปุ๊บนี่เคยเห็นดินดินเขาปุ๊บเอาปล่อยไปตกมาปุ๊บปุ๊บดินแล้วปล่อยไปมีนะแบบเนี้ย
น่าจะสนุก ถ้าแบบสนุกถ้าแกล้งเล่นๆก็น่าจะเป็นกรรมแต่ทำที่เอามาวัดก็ว่าตกมาเป็นอาหารกับตกมาเพื่อความสนุกนี่มันตอบยากมากเลยนะต้องให้ไอน์สไตน์มาตอบนะ
อ๋ออาจารย์ อ้าย
ไอ้ตอบยาก